สวัสดีครับ ผมนายเอกพลภูอาจนะครับ เป็นนักศึกษาจากสถาบันการอาชีวศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สี่ นะครับ หลักสูตรเทคโนโลยีบัณฑิต สาขาวิชาเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์นะครับ ปัจจุบันศึกษาอยู่ชั้นปีที่ สอง นะครับ ครับ วันนี้ก็จะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับการฝึกงานนะครับ ส่วนตัวผมฝึกงานอยู่ที่วิทยาลัยเทคนิคอุบลราชธานีนะครับ อ่าอยู่ที่งานศูนย์ข้อมูลสารสนเทศนะครับทำหน้าที่เป็น ไอ ที Support นะครับ ให้กับองค์กร หน้าที่ก็จะมีดูแลเครื่องคอมพิวเตอร์ เครื่องปรินเตอร์ อุปกรณ์ ไอ ที ต่างๆ ให้กับครูอาจารย์บุคลากรนะครับในวิทยาลัย แต่หน้าที่หลักๆเลยก็คือจะเป็นเรื่องของระบบอินเทอร์เน็ตนะครับผมได้มาดูแลระบบอินเทอร์เน็ตของทางวิทยาลัย ก็ผมก็ต้องเรียนรู้ถึงตัว structure ตัวโครงสร้างของ network ทั้งหมดนะครับ เพื่อที่จะนำมาดูแลนะครับ ครับ ผมได้จัดทำตัว diagram network ของทางวิทยาลัยไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้มาเป็นสื่อในการอธิบายนะครับ ให้เห็นภาพให้ชัดเจนนะครับครับ ภาพที่เห็นก็จะเป็นตัว Network Diagram ที่ผมทำไว้นะครับ ครับ ข้างบนสุดเลยที่เห็นก็จะเป็นในส่วนของตัว ไอ เอส พี นะครับ Internet Service Provider ทั้งหมดก็มีอยู่ หก เส้นนะครับ ตัวที่เป็นของ สาม บี บี วงจร เอฟ ที ที เอ็กซ์ มี สอง เส้นนะครับ สาม บี บี วงจร Lead Line หนึ่ง เส้น ที โอ ที วงจร เอฟ ที ที เอ็กซ์ หนึ่ง เส้น แคท วงจร เอฟ ที ที เอ็กซ์ หนึ่ง เส้น และ Uninet หนึ่ง เส้นนะครับ ครับ ส่วนของอินเทอร์เน็ตทั้ง หก เส้นนะครับ ก็จะเชื่อมเข้ากับตัว MikroTik นะครับ เพื่อทำตัว load balance นะครับ ครับ ตัว MikroTik นะครับ จะเป็นตัวจัดสรรเส้นทางนะครับ ให้กับระบบขาแลนข้างในนะครับ เป็นตัวสร้าง วี แลน สร้าง ดี เอช ซี พี เป็นตัว route แต่ละ วี แลน นะครับ และใช้ทำเป็นระบบ Authentication นะครับ ของทางวิทยาลัยครับ ในส่วนของฝั่งเซิร์ฟเวอร์นะครับ เซิร์ฟเวอร์ก็จะถูกจัดไว้ในส่วนของ ดี เอ็ม ซี Zone นะครับ มี Firewall แล้วก็เชื่อมมายังตัว MikroTik นะครับ ครับตัวเราเตอร์ MikroTik นะครับ จะมีขาที่เป็นขาข้างในหนึ่งเส้นนะครับ จะเป็นพอร์ตไฟเบอร์ สิบ จิก เชื่อมเข้ากับตัว Core Switch นะครับ ปัจจุบันตัว Core Switch นะครับ ได้เปลี่ยนเป็นตัวของ Aruba แปดสามสองศูนย์ นะครับ ที่เพิ่งจะได้มาเมื่อไม่นานนะครับ ก็ตัว Core Switch ตัวนี้นะครับ จะมีการ config ทั้งที่แบบเป็น Command Line และที่เป็น จี ยู ไอ นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูสักเล็กน้อยนะครับสำหรับตัวที่เป็น Command ครับ ตัวหน้าตาของตัว Core Switch ของ Aruba นะครับ ก็จะมีหน้าตา Command Line ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้คำสั่งโชว์ตัว วี แลน ขึ้นมาให้ดูนะครับ ที่สร้างขึ้นในตัว Core Switch นะครับ ครับ ก็หลักๆแล้วผมก็จะใช้ตัว Command นะครับสำหรับการ config ต่างๆนะครับ หลักๆก็เป็น Command นะครับ ส่วนตัวที่เป็น จี ยู ไอ ผมจะใช้เอาไว้ดูค่าต่างๆนะครับ อย่างเช่นตัว ซี พี ยู วิ่งไปกี่เปอร์เซ็นต์ Memory RAM วิ่งไปกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ดูที่ตรง Interface นะครับ Interface จะเห็นได้ว่าตั้งแต่พอร์ตหนึ่งถึงพอร์ตยี่สิบแปดนะครับ ทั้ง ยี่สิบแปด พอร์ตนี้จะเป็นพอร์ตไฟเบอร์ที่กระจายออกไปอ่า Distribution Switch แต่ละตึกนะครับ กระจายออกไป ถ้าเกิดมีเส้นใดเส้นหนึ่ง down พวกผมและทีมงานนะครับ ก็จะไปที่หน้างานไปเช็คดูนะครับ ครับสำหรับตัว Core Switch ก็มีประมาณนี้ครับ ครับ ตัว Core Switch จะเป็นตัวกระจายออกไปหาอย่าง Distribution นะครับ เป็นไฟเบอร์ออปติกหนึ่งจิกนะครับ หรือ หนึ่งพัน เมกครับ ทั้งนี้ทางวิทยาลัยก็ยังมีตัวที่เป็นตัวตัวของ Wi-Fi นะครับ ที่ใช้ครอบคลุมทั่วทั้งวิทยาลัยนะครับ จะใช้เป็นตัวของ Aruba นะครับ Aruba ข้อดีของตัว Aruba นะครับ เขาจะมีตัวที่เป็น Virtual Controller นะครับ ที่ใช้สำหรับควบคุมตัวของ Wi-Fi ตัวของ เอ เอส ไอ ดี ให้อยู่ในกลุ่มเดียวกัน ควบคุมตัว Roaming นะครับ เพื่อให้สามารถเชื่อมต่อกันได้ทั่วทั้งวิทยาลัยนะครับ ก็ปัจจุบันนี้ตัว Access Point ทั้งหมดก็มี หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดหน้าแดชบอร์ดของตัว Virtual Controller ให้ดูนะครับ ครับ ตัวหน้าแดชบอร์ดของ Aruba ก็มีประมาณนี้นะครับ จะบอก Network Network หมายถึงตัว เอส เอส ไอ ดี ทั้งหมดนะครับ ตอนนี้ก็มีอยู่ ห้า เอส เอส ไอ ดี นะครับ ที่เปิดใช้ Access Point ที่ออนไลน์อยู่ตอนนี้มี หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ตัวนะครับ มีตัว Client ที่เชื่อมต่อนะตอนนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบหก ตัวนะครับ ตอนนี้จะเห็นได้ว่ามีตัว Client ที่เชื่อมต่อเข้ามาน้อยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ทางวิทยาลัย มีรูปแบบการเรียนการสอนก็คือเป็นรูปแบบออนไลน์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ครับ เห็น เห็น Client เชื่อมต่อน้อยแบบนี้ แต่ว่าค่าปริมาณที่วิ่ง ค่าข้อมูลที่วิ่งใน network นี้ไม่น้อยนะครับ เพราะว่าการเรียนการสอน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการสตรีมมิ่งนะครับ การสตรีมมิ่งก็ จะกินค่าปริมาณข้อมูลนะครับ ก็จะมีข้อมูลใน network วิ่งเยอะพอสมควรนะครับ ทั้งนี้พวกผมก็มีหน้าที่ดูแล นะครับ เกิด ตรงไหนมีปัญหาพวกผมก็ต้องไปดูแลถึงหน้างานเลยนะครับ ตัวข้อดีของตัว Aruba ตัวนี้นะครับ สามารถดู Client ได้ด้วยนะครับ ครับ ในส่วนของ Client นี้จะสามารถดูได้ว่าเครื่องชื่ออะไรที่ทำการเชื่อมต่อเข้ามา ได้รับหมายเลข ไอ พี อะไร มี แมค Address เบอร์ไหนนะครับ มี โอ เอส เป็น โอ เอส อะไร เป็น Windows เป็น Android เป็น Apple นะครับ แล้วก็จะบอกว่าเกาะเชื่อมต่ออยู่กับตัว เอ เอส ไอ ดี อะไรของทางวิทยาลัยนะครับ เชื่อมต่ออยู่ที่ Access Point จุดไหน Channel ไหน มีประเภทเป็นอะไรนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวของมาตรฐาน เอ ซี นะครับ ก็จะมีรุ่นที่เป็นรุ่นเก่าๆ มี จี เอ็น ปะปนมาบ้างนะครับ ครับ ในส่วนของตัว ที่ใช้ดูแล Wi-Fi ก็มีประมาณนี้นะครับ ครับ งานหลักๆก็คือดูแล network นะครับ แต่ก็จะมีงานเสริมเข้ามาก็จะเป็นในเรื่องของการดูแลเว็บไซต์นะครับ เว็บไซต์ ยู ที ซี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับ พวกผมและทีมงานก็ จะเป็นคนอัปเดตข้อมูลข่าวสารนะครับ ทุกวันเพื่อให้เว็บไซต์เป็นปัจจุบันให้ทันสมัยนะครับ ให้คนเข้ามาดูจะได้รับข้อมูลข่าวสาร ที่เป็นล่าสุดนะครับ ครับ การทำงานก็ยังจะมีในส่วนของเรื่อง การติดตั้งอุปกรณ์ การย้ายอุปกรณ์นะครับ การ เดินไฟเล็กน้อยนะครับ การเดินแลนก็มีเข้ามาบ้างครับ ก็สำหรับงานหน้าที่ที่ผมรับผิดชอบก็ มีประมาณนี้นะครับ ครับ มีคำถามอะไรไหมครับ ขอบคุณครับ